สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะ ความรักคุณกับเขาชาวราศีมีนนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายนนะคะ มาอัปเดตพลังงานกันว่าคุณกับเขานะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีประเด็นนะคะ คุณกับเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค มาดูกัน คุณกับเขานะคะอาจจะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ในช่วงที่จะถึงนี้เนาะมี The Tower กับ Wheel of Fortune นะคะ อาจจะเกิดความไม่แน่นอนความอะไรบางอย่างนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณเนาะทำให้ต้องระวังมากกันเป็นพิเศษนะคะ อาจมีการแบบทะเลาะกันได้ด้วยการใช้อารมณ์นะคะ แบบขัดแย้งกันนะคะ อาจมีความพลัดพราก เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าคุณใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ คุณต้องระวังให้มากๆกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วงเวลาอันใกล้นะคะ คือหรือว่าอาจจะกำลังเกิดหรือว่าเกิดขึ้นหมาดๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าอนาคตที่จะถึงอันใกล้เนี้ยให้ระวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องการพูดจานะคะ ถ้าคุณแบบใช้อารมณ์มากไป คุณทั้งคู่นะคะ อาจจะ มีความแบบ ทะเลาะกันถึงขั้นแบบ จบกันไปหรือว่า ไม่เข้าใจกันแล้วก็แยกย้ายกันได้ อาจจะต้องแตกหักกันได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะในช่วง ระยะเวลานี้นะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะคุณตอนนี้มีความสับสนนะในอารมณ์ค่อนข้างมากนะคะ The Strength กับ Tower ขึ้นมาอีกเห็นไหมคะ คุณอยู่ในภาวะอาจจะเหมือนกับว่าจิตใจกำลังสับสนนะคะ มีอารมณ์แปรปรวนนะคะ กับปัญหาความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้แต่จริงๆไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณน่ะใช้ความแบบอ่อนไหวเข้าว่า หมายถึงว่าความอ่อนสยบความความ ความแข็งแกร่งนะคะ พยายามแบบ นิ่งๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์มากใช้สติให้เยอะๆนะคะ เพราะตอนนี้มองว่าคุณน่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรกับคู่หรือคนที่คุณคุยอยู่อย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าใช้อารมณ์โดยง่ายนะคะ มันก็จะอาจทำให้เกิดโมหะโทสะ กันง่ายนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมานะคะ หรือมองในแง่หนึ่งอ่ะ ตอนนี้ปัญหาของคุณน่ะเหมือนกำลังจะแบบเดินมาถึงจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะ คุณทั้งคู่อาจจะมีปัญหาเรื้อรัง หรือว่ามีปัญหาที่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันอยู่ก็ได้นะคะ มันก็คืออาจจะมองได้ว่าตอนนี้คุณทั้งคู่อาจจะ คุยกันอาจจะแบบว่าลำบากและไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็อาจจะแบบว่าดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดที่จะต้องแบบ ไม่รู้จะยังไงอ่ะก็แยกกันอยู่นะคะ อาจจะแบบอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรืออีกในแง่หนึ่งก็คือถ้ายังไม่ได้เกิดอะไรก็ขอให้ระวังระวังมากๆเลยเรื่องอารมณ์การโกรธกันง่าย ใช้อารมณ์ในการพูดจากันที่แบบ รุนแรงนะคะ แบบโมโหง่ายอ่ะเข้าหากันอย่างเงี้ยคืออย่าอย่าแบบใช้อารมณ์นะคะไพ่อยากจะบอกว่าอย่างนั้น คือตอนนี้มองว่าคุณเองนะชาวราศีมีนคุณอาจจะมี ใครก็ได้ที่เข้ามาหาคุณนะหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาของคุณก็ได้นะคะเป็น High Priestess เนี่ยกับหนึ่งถ้วยอาจจะมีใครมามอบความรักเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมามอบความรักความปรารถนาดีให้มาสนใจคุณนะคะเอ่อก็เป็นไปได้นะแล้วทำให้ตอนนี้คุณกับเขามีปัญหาซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเขาของคุณก็ได้ที่แบบ เอ่อมีเสน่ห์เนาะแล้วก็มีคนที่เข้ามาใกล้ชิดกับเขาของคุณก็ได้ในช่วงนี้นะคะก็ทำให้ คุณกับเขามีปัญหากันแต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณกับหรือเขาก็ขอให้ระวังนิดนึงถ้าเป็นคุณนะที่แบบมีคนแบบเข้ามาในชีวิตหรือมาใกล้ชิดคุณในช่วงนี้ก็ขอให้คุณระวังตัวไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะนำพาปัญหา ที่แบบจะเกินเลยมาสู่คุณได้นะคะก็ขอให้ระวังนิดนึงคือมองว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหาของคุณกับเขาอะนะคะ คืออาจจะเป็นความรู้สึกอีกในมุมหนึ่งก็ได้ว่ามี High Priestess เนาะมี Empress คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความชัดเจนกับความรักที่ผ่านมาของคุณก็ได้มันเลยเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจกันเนาะเป็น Empress แล้วมี High Priestess ขึ้นก่อนอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะ คบกับเขาหรือว่าอะไรเงี้ยคุณไม่ได้ความชัดเจนนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ในมุมของคุณลับๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ให้ใครรู้มากนักเนาะแต่คุณก็โอเคคุณก็เหมือนรับได้แต่ว่าพอถ้าอีกมุมนึงถ้าสมมติว่าเขามีคนที่เข้ามาใกล้ชิดหมายถึงเขาของคุณนะนะมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยแหละคือคุยกันไม่เข้าใจเพราะว่าด้วยความที่อาจจะมีใครที่เข้ามาใกล้ชิดแล้วทำให้เกิดปัญหาเกินเลยขึ้นมานะคะไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาเนี่ยแหละก็อาจจะเป็นไปได้นะคะตอนนี้จริงๆแล้วอะมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะบางครั้งการที่คุณแบบไม่ใช้อารมณ์นะคะใช้เหตุใช้ผลและอยู่กับตัวเองมีสติให้มากๆอ่ะมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะกลับมานะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้พัฒนายกระดับความสัมพันธ์ไปสู่อะไรที่มั่นคงขึ้นนะคะคุณอาจจะได้ พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแบบอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าได้ เอ่อมั่นหมายหรือแต่งงานกันก็ได้ เพราะว่าไพ่สุดท้ายของคุณมันเป็นสี่ไม้นะคะ มองว่ามีการพัฒนาได้นะคะ ถ้าคุณใช้สติประคับประคองกันให้มากๆ ใช้เหตุใช้ผลนะคะ กับความสัมพันธ์เนี้ยเขาของคุณ คุณกับเขาก็สามารถที่จะแบบว่าไปต่อกันได้ มองว่าแบบนั้น คุณอาจจะได้ย้าย ย้ายบ้านไปอยู่ด้วยกันนะคะ ย้ายบ้านหรือว่าย้ายที่ย้ายทางไปอยู่ด้วยกันนะคะ เออ มีการปรับเปลี่ยนไปสู่ที่ใหม่ๆนะคะ เป็น เป็น เป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นน่ะ เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแนวโน้มที่ไม่ดีนะ อืม แต่ขอให้คุณนะประคับประคองผ่านไปให้ได้ ถ้าคุณกับเขายังคงมีแบบความรักต่อกัน เพราะดูแล้ว เอิ่ม เขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คุณเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ก็อยากจะแนะนำว่ามีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ถ้าเป็นไปได้อะคุณทั้งคู่ประคับประคองกันใช้เหตุใช้ผล คุณก็สามารถที่จะดำเนินความรักไปถึงขั้นมั่นคงกว่าเดิมได้นะคะ คือ คืออาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงของเขาที่กลับมาเป็น ความชัดเจนของคุณในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ หรืออีกมุมนึงคุณอาจจะมีใครใหม่ความสัมพันธ์ใหม่เข้ามานะคะ ที่ เป็นคนที่ต่างกับคุณทุกอย่าง แต่เป็นคนที่จะสนับสนุนคุณทุกเรื่องนะคะ เป็น Hermit นะ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นคนที่ มีวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ มีความรักที่มั่นคงนะคะ เข้ามาให้คุณได้รู้จักก็ได้นะคะ มีสี่ไม้กับ Hermit หมายความว่า คนที่จะเข้ามาหาคุณใหม่ เขาก็อาจจะเป็นคนที่เดินเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงนะคะ ชัดเจนนะคะ จริงจังกับคุณได้เนาะ เออ ถ้าพูดถึงว่าคุณจะเจอคนใหม่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ หรือถ้าคุณยังประคับประคองกับคนของคุณอยู่ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ย้ายนะคะ ระดับความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงขึ้นนะคะ อาจจะย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวมากขึ้นนะคะ เอ่อ มีความแบบมั่นคงในชีวิต อีกระดับหนึ่งอ่ะ อาจจะจากแฟนเป็นคู่รัก คู่รักกลายเป็นคู่แต่งงานอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ คือ ตอนเนี้ยคุณเองอ่ะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าแนวโน้มในอนาคตอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรเนี่ยนะคะ หกดา เอ้ย หกไม้เท้า อุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้ก็แล้วแต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยแรงกายเลยนะ แรงใจที่คุณมีเนี่ย The Strength นะคะ ความเข้มแข็งความอดทนที่คุณมีนะคะ จะได้พบข่าวดีแน่นอนที่นำไปสู่ความสำเร็จในแนวโน้มอันใกล้ คือขอให้คุณเชื่อมั่นเข้าไว้ว่าคุณน่ะจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะ ไม่ว่ามันจะต้องอุ้ยผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายจากเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ ความไม่เข้าใจหรือความเข้าใจผิด หรือว่าความไม่ชัดเจนของคุณกับเขา หรือ คุณมีปัญหาแล้ว คุณประคับประคองมันไปต่อไม่ได้ แล้วคุณเจอคนใหม่ในอีกมุมนึง คนใหม่ที่เข้ามาหาคุณ เขาก็จะมามอบสิ่งที่เป็นความมั่นคงความถูกต้องนะคะ ให้กับคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหน คนที่คุณดิวอยู่นะคะ หรือว่าคนที่เขาจะเดินเข้ามา หาคุณนะคะ เขาก็จะนำความมั่นคงมาสู่คุณนะคะ มั่นคงและชัดเจนกับสิ่งที่คุณอาจจะเคยคิดไว้ว่าคุณอยากได้ความมั่นคงชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ คุณก็จะได้นะ อืม ขอให้แบบว่า ถ้ามีปัญหากับคนของคุณอยู่นะคะ ก็ให้ประคับประคองอย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์มันก็จะแตกหักกันได้ง่ายๆเลยนะคะ อืม เขาอาจจะเป็นคู่คุณนะคะ มีความ บุญยังสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ยังตัดกันไม่ขาด และอาจจะแบบว่าคุณทั้งคู่ก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งและมั่นคงขึ้นก็เป็นไปได้สำหรับ คนที่มีประเด็นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันประคับประคองกันไม่ได้ ก็มองอีกแง่หนึ่งว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามาและสามารถที่จะเป็นรักที่มั่นคงนะคะ สร้างความชัดเจน ให้กับคุณได้อ่ะอีกในมุมหนึ่งนะคะ คือมองเป็นสองมุมแล้วกันนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ที่จะถึงนี้เนาะ มาดูนะคะว่า Archangel อยากจะบอกอะไร แนะนำว่า be assertive หมายความว่าให้คุณน่ะแน่วแน่ในความรู้สึกนะคะของคุณเองเนาะภายในใจของคุณคิดยังไงนะคะ ให้ให้ให้ยืนยันนะให้แน่วแน่กับตัวเองว่าอ๋อฉันต้องการอย่างนี้นะเออพยายามแบบว่าหาคำตอบในจิตในใจของคุณให้ได้ว่าคุณต้องการแบบนี้แหละแล้วก็ให้แน่วแน่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบนี้นะคะขอให้เชื่อมั่นขอให้แน่วแน่ในตัวของคุณเองเนาะส่วน uh, Whisper of Healing บอกว่า well being เห็นไหมคะ คุณจะมีความเป็นอยู่หรืออะไรที่ดีขึ้นนะคะทุกอย่างจะไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่นะคะมีตัวเลขสอง หนึ่งนะคะมันค่อนข้างจะแบบว่าสอดคล้องกันมากเลยสอง หนึ่งหมายความว่าดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์นะคะสองคือเลขของดาวจันทร์แทนด้วยดาวจันทร์หนึ่งคือดาวอาทิตย์หมายความว่า สามีภรรยามาเจอกันนะคะเอ่อเป็นคู่ตรงข้ามก็จริงนะคะความเข้มแข็งของดาวอาทิตย์กับความอ่อนไหวของดาวจันทร์แต่นี่ก็คือธรรมชาติใช่ไหมคะสรรสร้างให้ ผู้ชายและผู้หญิงนะคะมาอยู่เป็นคู่กันเพราะฉะนั้นมองว่า ต่อไปจากเนี้ยขอให้คุณแน่วแน่นะคะเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณจะตัดสินใจนะคะ ในจิตใจของคุณเองไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้แน่วแน่นะคะขอให้ มีความแบบเข้มแข็งอยู่ในตัวของคุณเองนะคะ เหมือนดั่งดาวอาทิตย์นะคะ แต่บางทีคุณก็ต้องมีความแบบอ่อนโยนเหมือนกับดาวจันทร์เหมือนกันนะคะ คุณถึงจะสามารถที่จะ balance นะคะ ปรับตัวนะคะ มีพลังในการใช้ชีวิตนะคะ ต่อไปของคุณให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้นะคะ อืม แล้วก็ Oracle Love Card นะคะ เห็นไหม อยากจะบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าถ้าคุณสามารถนะคะ ทำอะไรที่คุณอยากจะทำได้นะคะ ขอให้เชื่อหัวใจของคุณเองเหมือนกันนะคะ ให้เชื่อในจิตใจของคุณเอง ถ้าคุณแน่วแน่เนี่ยมันสอดคล้องมากเลยกับ Be Assertive ไพ่ Archangel อันนี้ ถ้าคุณแน่วแน่ในหัวใจของคุณแล้วอ่ะ คุณก็จะสามารถที่จะได้คำตอบนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ประตู แห่งคำตอบที่ใช่อ่ะ ที่คุณแบบค้นหา อืม มันจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างคำตอบจากจิตวิญญาณ จากส่วนลึกของคุณเองเลยว่า โอเค ตอนเนี้ยฉันต้องการอะไรนะในชีวิตจริงๆ ฉันอยากจะแบบว่า มีความสัมพันธ์แบบนี้ อยากจะแบบว่าได้คนแบบนี้ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ชัดเจนอย่างเงี้ย เออ ขอให้คุณแน่วแน่กับตัวเองมากๆ ถ้าคุณแน่วแน่ได้แล้วนะ คุณจะพบคำตอบบางทีการอยู่นิ่งๆนะคะ คิดทบทวนในจิตใจของคุณเอง เอ่อ เชื่อมั่นในความรู้สึกในเซนส์ของคุณเนี่ย มันก็จะช่วยให้คุณน่ะได้คำตอบนะคะ ดีๆเหมือนกันนะ อืม บางทีเราต้องเชื่อใน instinct เนาะ สัญชาตญาณของเราเองด้วยนะคะ ภายในจิตใจว่า เอ๊ะ คำตอบแรกที่เราได้มันคืออะไรนะคะ บางที ก็อาจจะเป็น guideline ให้เราก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาบ่งบอกแบบมาแบบแนะนำหรือว่ามา มาแบบเป็น เขาเรียกอะไรอะ เหมือน instinct อะเนาะ สัญชาตญาณคือเหมือนกับว่า เอ่อ บางทีอะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะทุกอย่างเป็นพลังงานใช่ไหมคะ อาจจะแบบว่า ช่วยนำพาให้คุณน่ะ คลิกหรือคิดได้ได้คำตอบนะคะ ในบางมุมที่คุณแบบ คาดไม่ถึงเลยอะ ก็เป็นไปได้นะ บางทีให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองของคุณน่ะเยอะๆนะคะ แล้วคุณก็จะได้คำตอบที่ดีว่า โอเค คุณจะเอายังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่าถ้าคนใหม่ที่เขาเข้ามาเดินเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ เลือกยังไงให้คุณมีความสุขในอนาคตนะคะ คุณจะมีความรอบคอบอ่ะ เออ มีความคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณดิวอยู่นะตอนนี้นะคะ โอเค อันเนี้ยก็จะเป็นภาพรวมกว้างๆนะคะ ขอให้เปิดใจกว้างๆมากๆ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะของใครบางคนนะคะ ต้อง เป็นดวงส่วนตัวจริงๆนะคะ มันถึงจะเฉพาะเจาะจงไปได้ ถ้าทุกท่านนะคะ อยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ หรือว่าอยากจะคุยดูส่วนตัวก็เชิญได้นะคะ แอดไลน์ได้นะคะ ที่ description ข้างล่าง เพราะตอนนี้เอ่อมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เพื่อตอบแทนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ในช่องของผู้อ่าน แล้วก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะเอ่อเรื่องที่ตอนแรกผู้อ่านจะทำตอบคำถามคนละหนึ่งคำถามที่ฝากไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ คือตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยกับเวลาไม่ตรงกันกับแขกรับเชิญที่ผู้อ่านจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านอาจจะต้องตอบคำถามเป็นรายบุคคลในคอมเมนต์แทนนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะตอบนะคะคำถามเป็นรายบุคคลไปในคอมเมนต์ขอให้เข้าไปดูได้นะคะ ในคำตอบนั้นในคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผ่านสภาวะโควิดนะคะ ที่กำลังไม่โอเคอยู่ในขณะนี้ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยกันนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างนะคะ ที่บ้านก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ทานอาหารให้ครบนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านเนาะอย่างน้อยร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็จะมีพลังและนะเพื่อที่จะแบบว่าอืมมีภูมิคุ้มกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ